ชายผู้มีอดีตอันแสนเลวร้ายจากความคาดหวังจากตัวของพ่อเขา จนทำให้เขานั้นอยากจะกลายเป็นฮีโร่อัตลักษณ์เปลวไฟของเขานั้นมีความเร่าร้อนและรุนแรงหนึ่งในสมาชิกสุดแข็งแกร่งและเป็นแนวหน้าของสมาคม villain ใช่แล้วครับวันนี้ Anidex จะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของชายที่ได้รับความเจ็บปวด จนต้องกลายเป็น villain อย่างดาบิกันครับ เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมๆกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของดาบิแต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรานั้นนะครับยังจะไม่พูดชื่อจริงของเขากันก่อนนะเพราะว่าเราก็ต้องขอเตือนกันอย่างเคยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil เนื้อหานะครับในอนิเมะรวมไปถึงมังงะส่วนสำคัญของ My Hero Academia อีกด้วยครับใครเนี่ยที่ยังไม่อยากโดน spoil นะครับก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปได้เลยนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีการ spoil ในเนื้อหาที่มันสำคัญอยู่ครับหากขีดสีดำด้านล่างหมดลงก็จะเป็นการเข้าสู่ในช่วงของการเปิดเผยเนื้อหากันแล้วดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับหากข้อมูลที่เรานั้นได้ทำการรวบรวมมาได้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยอีกทั้งเพื่อนๆนั้นยังสามารถใส่แท็กเวลานะครับเพิ่มเติมเนื้อหาให้กับหน้าสารบัญของ Anidex ของเราให้สมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นครับเอาล่ะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยอมรับกับข้อตกลงทั้งหมดทั้งมวลที่เรานั้นได้เสนอเพื่อนๆไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ Let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเรานะก็คงจะต้องมาพูดถึงประวัติของดาบิกันก่อนครับดาบินั้นเป็นชายที่มีอายุอยู่ที่23 ปีในปัจจุบันนะสูง 176 เซนติเมตรส่วนน้ำหนักนั้นไม่ได้มีการปรากฏออกมาแต่อย่างใดอย่างที่เรานั้นพอจะทราบกันดีนะครับว่าตัวของดาบินั้นแท้จริงแล้วเขาก็คือโทโดโรกิโทยะนะครับลูกชายของเอนเดเวอร์นั่นเองย้อนกลับไปในอดีตนะครับที่ตัวของเอนเดเวอร์นั้นได้แต่งงานกับฮิมุระเรนั่นเองครับเพราะเอนเดเวอร์นั้นต้องการจะให้กำเนิดลูกที่มีความสามารถสมบูรณ์แบบและแข็งแกร่งเหนือกว่าออไมให้ได้ตัวของเอนเดเวอร์ในขณะนั้นเป็นฮีโร่ลำดับที่2นะครับที่ตัวของเขาแม้จะพยายามมากเท่าไหร่ก็ตามก็ไม่สามารถเหนือไปกว่าออไมด้วยข้อจำกัดของอัตลักษณ์เฮลเฟมที่เขานั้นใช้อยู่นั่นเองครับซึ่งหากใช้พลังงานไฟที่รุนแรงมากๆเนี่ยมันก็จะเกิดการ overheat ขึ้นมาจนส่งผลเสียต่อร่างกายได้นั่นเองแม้ว่าตัวของเอนเดเวอร์นั้นจะเข้าใจตรงนี้ดีแต่ด้วยการที่เขานะครับไม่ว่าอย่างไรก็อยากจะเอาชนะฮีโร่หมายเลขหนึ่งอย่างออไมให้ได้เขาจึงคาดหวังให้รุ่นลูกของเขานะครับเอาชนะออไมให้ได้นั่นเองจนเมื่อตัวของเอนเดเวอร์อายุได้22 ปีเขาจึงได้ให้กำเนิดลูกชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโทโดโรกิโทยะขึ้นมาครับซึ่งโทยะในตอนแรกเกิดนั้นก็มีผมสีแดงนะและการคลอดของโทยะนั่นเองนะครับก็เป็นการคลอดก่อนกำหนดอีกด้วยแม้ว่าโทยะนั้นนะครับจะไม่ได้เกิดมามีอัตลักษณ์ที่เป็นการรวมกันของอัตลักษณ์ระหว่างเฮลเฟมฝั่งพ่อและอัตลักษณ์ฝั่งน้ำแข็งของแม่นั่นเองครับแต่เขานั้นกลับมีอัตลักษณ์ที่มีความรุนแรงเหนือกว่าเฮลเฟมเสียอีกด้วยหลังจากนั้น1 ปีครับเอนเดเวอร์เนี่ยก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวอีกคนหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือฟูยุมินั่นเองครับเมื่อโทยะนั้นโตขึ้นเป็นเด็กที่ยังตัวเล็กๆอยู่นั้นโทยะนั้นก็ได้ถูกพ่อของตนนะครับฝึกฝนเขาอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่องกันเลยทีเดียวรวมไปถึงตัวของโทยะนะก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ ในสิ่งที่พ่อของเขาฝึกฝนเป็นอย่างมากเพราะตัวของเอนเดเวอร์ก็ได้ปลูกฝังไว้นะครับว่าเมื่อโตขึ้นแล้วเนี่ยโทยะนั้นจะต้องกลายเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่และต้องเอาชนะออไมไปให้ได้ต่อมานั้นทุกอย่างนั้นก็ได้เริ่มเปลี่ยนไปครับเมื่อผมของโทยะนั้นได้เริ่มกลายเป็นสีขาวและร่างกายของเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บทุกครั้งที่ใช้งานอัตลักษณ์นั่นเองครับเอนเดเวอร์และเรนั้นจึงได้ไปปรึกษากับหมอถึงเรื่องความผิดปกติที่เกิดขึ้นแต่หมอนั้นก็ได้อธิบายมานะครับว่าตัวของโทยะนั้นได้รับอัตลักษณ์ไฟที่ทรงพลังมากเกินไปจนยิ่งใช้พลังงานไฟที่รุนแรงเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้ร่างกายของเขาได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะราวกับว่ามันเป็นมีดสองคมกันเลยทีเดียวเอนเดเวอร์นะครับก็ได้ถือว่านี่นะเป็นความล้มเหลวและหยุดฝึกให้กับโทยะในทันทีแต่ตัวของโทยะนั้นถึงแม้ว่าเขานั้นจะรู้ว่าอัตลักษณ์ของเขามีข้อบกพร่องก็ตามรวมไปถึงเป็นอันตรายต่อตัวเองแต่เขานั้นก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจในการเป็นฮีโร่ครับโทยะนั้นได้ทำการขอร้องให้เอนเดเวอร์ฝึกให้เขาต่อไปครับแต่ก็ถูกปฏิเสธครับเพราะว่าตัวของเอนเดเวอร์นั้นไม่อยากจะให้โทยะได้รับบาดเจ็บและเลิกคาดหวังกับโทยะนั่นเองอย่างไรก็ตามแล้วโทยะในขณะนั้นก็ได้เสียใจและผิดหวังเป็นอย่างมากจนบางครั้งถึงกับต้องไประบายความอึดอัดในใจให้กับฟุยุมินะครับน้องสาวของตัวเองกันเลยทีเดียวซึ่งด้วยความที่เอนเดเวอร์นั่นเองนะครับปลูกฝังตัวของโทยะขนาดนี้มาแล้วเนี่ยตัวของโทยะก็ยังคงไม่ล้มเลิกตั้งใจที่อยากจะเป็นฮีโร่เขานั้นจึงได้เริ่มฝึกด้วยตัวเองครับแม้ว่าตัวของเอนเดเวอร์และฟุยุมิเนี่ยเกลี้ยกล่อมให้เขาหยุดฝึกก็ตามแต่ส่วนเอนเดเวอร์นี่สิครับก็ได้คิดว่าตัวเขาถ้าเกิดมีลูกคนต่อไปที่มีความสมบูรณ์แบบขึ้นมาตัวของโทยะนั้นก็อาจจะเลิกฝึกก็เป็นไปได้ด้วยความที่มันเป็น generation gap และต่างคนต่างมุมนะครับจึงทำให้ทั้งสองคนนี้ไม่ค่อยเข้าใจกันครับและอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เอนเดเวอร์นั้นอยากจะมีลูกอีกคนนึงที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นครับมันก็เป็นเหมือนกับว่าอยากจะลดภาระนะครับให้โทยะนั้นจะไม่ต้องแบกความคาดหวังจากตัวของเอนเดเวอร์ต่อไปนั่นเองจนเอนเดเวอร์นั้นก็ได้มีลูกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนครับนั่นก็คือตัวของนัตสึโอะนั่นเองแต่นัตสึโอะนั้นก็ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของเอนเดเวอร์ก็ได้ให้กำเนิดโชโตะขึ้นมาครับโดยการที่โชโตะนั้นมีความสมบูรณ์แบบและเพียบพร้อมที่สุดในบรรดาลูกทุกคนของเขาเอนเดเวอร์นั้นคาดหวังว่าการเกิดขึ้นมาของโชโตะนั้นจะทำให้ตัวของโทยะล้มเลิกความตั้งใจที่จะเป็นฮีโร่นั่นเองครับแต่มันนั้นก็กลับเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะว่าตัวของโทยะนั้นคิดว่าโชโตะนั้นได้เกิดมาและเป็นคนแย่งเอาความรักความใส่ใจของพ่อกับแม่ไปนั่นเองครับโทยะได้ไปฝึกฝนคนเดียวอย่างลับๆที่ภูเขาเซโกโตะจนได้รับบาดแผลมามากมายกันเลยทีเดียวเอนเดเวอร์จึงได้บอกให้โทยะนั้นเลิกฝึกและยอมแพ้ไปรวมไปถึงล้มเลิกความตั้งใจที่จะเป็นฮีโร่ซะนั่นเองครับแต่ตัวของโทยะก็ได้บอกนะครับว่าเขานั้นไม่รู้จักและไม่เข้าใจคำว่ายอมแพ้ว่ามันนั้นเป็นยังไงการโต้เถียงของทั้งสองคนนั้นได้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนตัวของเรนั้นก็ได้เดินเข้ามาดูนะครับพร้อมกับในมือของเธอนั้นก็ยังอุ้มโชโตะอยู่นั่นเองครับโทยะที่อยู่ในอารมณ์ที่ขาดสตินั้นก็ได้พุ่งเข้าไปหวังจะโจมตีใส่ทารกหรือตัวของโชโตะนั่นเองแต่ตัวเขานั่นเองนะครับก็กลับถูกสกัดไว้ได้ทันเอนเดเวอร์ได้สั่งให้เรนั้นดูแลโทยะให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหลังจากนั้นแล้วเวลาก็ผ่านไปนะครับจนตัวของโทยะนั้นอายุได้13 ปีอัตลักษณ์ของโทยะนั้นก็ได้พัฒนาขึ้นมาจากไฟสีส้มๆแดงๆนะครับก็กลายเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับที่มีความร้อนสูงเป็นอย่างมากโทยะได้ค้นพบว่าพลังของเขานั้นได้เชื่อมโยงกับสภาวะทางอารมณ์ของตัวเองและจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อตัวของเขาโกรธนั่นเองครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยด้วยความตื่นเต้นที่เขานั้นได้รับพลังใหม่มา รวมไปถึงค้นพบเคล็ดลับของเขาแล้วเขาจึงอยากจะแสดงให้พ่อของเขาได้ดูครับเขาจึงได้ไปรอพ่อของเขาที่ภูเขาเซโกโตะแต่สุดท้ายแล้วนะครับตัวของเอนเดเวอร์พ่อของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มาหาเขาครับมันจึงทำให้ตัวของโทยะนั้นรู้สึกผิดหวังและปวดร้าวเป็นอย่างมากโทยะนั้นไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ทำให้ตัวของเขานั้นระเบิดเปลวไฟออกมาอย่างรุนแรงถึง 2,000 องศากันเลยทีเดียวและไม่สามารถควบคุมไฟของตัวเองได้จนส่งผลทำให้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ขึ้นมาครับในเหตุการณ์ครั้งนั้นเองก็ทำให้ใครหลายๆคนคิดว่าร่างของเขาเนี่ยถูกเผาไปจนหมดแล้วและหลงเหลือแต่เพียงกระดูกขากรรไกรของเขาเท่านั้นเองครับแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วเนี่ยขณะที่ทุกคนนั้นคิดว่าโทยะตายไปแต่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ตายนั่นเองครับแต่ร่างของเขานั้นก็กลับมีรอยแผลไฟไหม้มากมายและเขานั้นก็ได้เติบโตขึ้นมาโดยที่ครอบครัวไม่เคยรู้ความจริงเลยว่าตัวของเขานั้นยังมีชีวิตอยู่ครับการทารุณกรรมทางด้านจิตใจที่โทยะได้พบเจอนั้นโดยที่ตัวของเอนเดเวอร์นั้นนั่นเองนะครับก็พยายามแก้ปัญหาแล้วนั่นเองมันก็กลับสร้างความบอบช้ำให้กับร่างกายและจิตใจของเขาเป็นอย่างมากทำให้เขานั้นกลายเป็นวายร้ายและได้เปลี่ยนชื่อเป็นดาบิพร้อมกับย้อมผมให้เป็นสีดำนะครับเพื่อปกปิดตัวตนดาบิได้กลายเป็นวายร้ายและคอยวางแผนที่จะทำลายชีวิตการเป็นฮีโร่ของเอนเดเวอร์ด้วยความแค้นของเขานั่นเองครับและทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวในอดีตของโทยะที่เรียกได้ว่าโหดร้ายแล้วก็น่าเศร้านะถึงแม้ว่าตัวละครอย่างโทยะนั่นเองนะครับจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าเท่มากอีกหนึ่งตัวแต่ตัวอดีตของเขานั้นมันก็กลับน่าเศร้าเกินกว่าที่เราจะนึกถึงในขณะตอนที่ไม่ได้มีการเปิดเผยเนื้อเรื่องออกมานั่นเองครับ
I wish that you could join them. Toya.
ต่อมานั้นเนี่ยเราจะมาดูบทบาทของโทยะในอนิเมะกันบ้างครับโทยะหรือดาบินั่นเองนะครับได้ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในตอนที่เขานั้นได้รับเรื่องของสเตนนะครับจนทำให้ตัวของดาบิได้รับแรงบันดาลใจจากอุดมการณ์ของสเตนดาบิจึงได้ตัดสินใจที่จะก้าวไปสู่องค์กรที่สเตนนั้นเคยสังกัดอยู่นั่นก็คือสมาพันธ์วิลเลนนั่นเองครับจีรันนั้นได้นำตัวของดาบิและโทกะมายังรังลับของสมาพันธ์วิลเลนเมื่อมาถึงเนี่ยดาบิก็ได้พูดยียวนกวนประสาทโทมุระในทันทีเลยแหละครับว่าหน้าตาของโทมุระนั้นแย่มากโทมุระนั้นจึงเกิดความไม่พอใจต่อดาบิและบอกให้ดาบิเนี่ยแนะนำตัวเองหน่อยดาบินะครับก็ไม่ยอมทำการแนะนำตัวเองเลยครับแถมตัวดาบินะยังพูดว่าเขานั้นมาที่นี่เพื่อจะทำตามเจตจำนงของสเตนให้เป็นจริงนั่นเองครับโทมุระได้ยินดังนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากเพราะว่าไม่ว่าหน้าไหนก็เอาแต่พูดเรื่องของสเตนสเตนสเตนอยู่ได้ครับจึงทำให้เกิดการกระทบกระทั่งขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็กลับถูกหยุดเอาไว้ได้โดยคุโรกิริในเวลาต่อมานั่นเองครับและหลังจากนั้นแล้วดาบิก็ได้ถูกยอมรับเข้าสมาคมหรือสมาพันธ์วิลเลนนี่แหละในที่สุดหลังจากนั้นแล้วดาบิก็ได้ปรากฏตัวออกมาอีกครั้งในตอนที่เขานั้นถูกสั่งให้ไปรวมกลุ่มกับเหล่าวายร้ายคนอื่นๆนะครับเพื่อบุกไปยังค่ายที่พวกนักเรียนปีหนึ่งของโรงเรียน UA นั้นได้ทำการฝึกนอกโรงเรียนกันนั่นเองในภารกิจครั้งนี้นั่นเองนะครับมีเป้าหมายก็คือการจับตัวของบาคุโกมาให้ได้นั่นเองวันรุ่งขึ้นดาบิพร้อมกับวายร้ายอีก6คนก็ได้ทำการเข้ามายังค่ายของพวกนักเรียน UA ครับพวกเขานั้นได้สังเกตการพวกนักเรียน UA จากที่สูงและพอถึงช่วงเย็นนั่นเองพวกเขาก็ได้เริ่มก่อความไม่สงบในค่ายขึ้นโดยดาบินั้นนะครับได้ใช้อัตลักษณ์ของเขาในการทำให้ป่านั้นเต็มไปด้วยไฟสีน้ำเงินของเขานั่นเองดาบิได้มีโอกาสในการปะทะกับอีเลเซอร์เฮดที่ดาบินั้นนะครับเข้าโจมตีตัวของอีเรเซอร์เฮดแบบไม่ทันตั้งตัวแต่อีเรเซอร์เฮดนะครับก็สามารถหลบได้ และเข้าทำการจับกุมดาบิไว้ในทันที แต่ทันใดนั้นนั่นเองนะครับมันนั้นก็ได้ปรากฏออกมาว่าดาบิในขณะนั้นเป็นเพียงร่างโคลนของดาบิที่ใช้ความสามารถของทไวส์เท่านั้นเองครับจากนั้นแล้วดาบินะครับก็ได้สั่งให้ทไวส์นั้นสร้างร่างโคลนของเขาขึ้นมาอีกครั้งเพื่อใช้ในการต่อสู้กับพวกโปรฮีโร่นั่นเองแล้วดาบินั้นก็ได้ทำการเรียกโนมุระดับกลางออกมาอาละวาดในค่ายซึ่งก็ยิ่งทำให้พวกนักเรียน UA นั้นลำบากกันขึ้นเป็นอย่างมากเลยล่ะครับในการวิ่งหนีโนมุที่มุ่งแต่จะฆ่าพวกเขานั่นเองตัวของดาบินั่นเองนะครับได้มีบทบาทในการต่อสู้กับพวกมิโดริยะอีกเล็กน้อยครับจนตัวของคุโรกิรินั้นได้โผล่มาสุดท้ายแล้วนะครับพวกดาบิก็สามารถจับกุมตัวของบาคุโกและหนีออกมาจากค่ายได้นั่นเองซึ่งในเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นบทบาทของดาบินะครับในตอนที่พวกเขานั้นจับตัวของบาคุโกมายังรังลับของสมาพันธ์วิลเลนแต่ก็ดันนะครับถูกพวกโปรฮีโร่นั้นบุกเข้ามาช่วยเหลือตัวของบาคุโกได้อย่างรวดเร็วดาบินั่นเองนะครับได้ถูกแกนโทริโนนั้นโจมตีจนสลบไปเลยทีเดียวและพวกสมาพันธ์วิลเลนนั่นเองนะครับก็กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่ายากลำบากกันเป็นอย่างมากแต่ด้วยความช่วยเหลือของ All for One นะครับก็สามารถทำให้สมาชิกของสมาพันธ์วิลเลนทุกคนนั้นหนีออกมาจากการจับกลุ่มของเหล่าโปรฮีโร่ด้วยการวาร์ปพวกเขาทั้งหมดนะครับเข้าหาตัวของ All for One นั่นเองหลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์นะครับที่ตัวของ All for One นั้นได้ทำการต่อสู้กับ All Might ดาบินะก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนะครับเพราะว่าตัวของเขานั้นสลบอยู่และสุดท้ายพวกเขานั้นก็หนีออกจากสถานการณ์นี้ได้ด้วยการที่ All for One นั้นบังคับใช้อัตลักษณ์ของคุโรกิริในการวาร์ปสมาพันธ์วิลเลนให้หนีไปได้นั่นเองครับซึ่งโทมุระเองเนี่ยก็ได้มีคำสั่งให้สมาชิกของสมาพันธ์วิลเลนนั้นกระจายตัวกันออกไปเพื่อที่ตำรวจนั้นจะได้ค้นหาตัวของพวกเขาได้ยากขึ้นนั่นเองโทมุระนั้นยังบอกให้พวกเขานั้นไปตามหาคนมาเข้าร่วมกับสมาพันธ์วิลเลนเพื่อขยายองค์กรนั่นเองครับหลังจากนั้น3สัปดาห์แล้วเนี่ยตัวของดาบินั่นเองนะครับก็ได้ไปพบกับพวกนักเลงในตรอกเพื่อทำการชวนให้พวกเขานั้นมาเข้าร่วมกับสมาพันธ์วิลเลนครับแต่พวกนักเลงพวกนั้นเองนะครับก็กลับด่าดาบินะครับว่าเป็นคนที่หน้าตาอัปลักษณ์เป็นอย่างมากดาบินั้นจึงได้ทำการจัดการเผานักเลงพวกนั้นจนตายหมดกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่สมาพันธ์วิลเลนนั้นได้ปะทะกับโอเวอร์ฮอลเนื่องจากการเจรจาไม่ลงรอยกันนั่นเองครับโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ก็จบลงด้วยการเสียชีวิตของแมกเน่โดยการที่ดาบินั้นไม่ได้ทำอะไรเลยล่ะครับซึ่งดาบิเองนะครับก็ได้ทำการเข้าร่วมประชุมกับพวกสมาพันธ์วิลเลนนะครับที่ตัวของโทมุระได้แจ้งว่าทไวส์และโทกานั้นจะต้องทำการช่วยเหลือพวกของโอเวอร์ฮอลชั่วคราวนั่นเองในการประชุมครั้งนั้นเองดาบิก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนเช่นเคยนะแต่ตัวของโทมุระก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าต้องทำแบบนี้เนื่องจากมันเป็นประโยชน์ต่อองค์กรและพวกเขานั้นจะทำการล้างแค้นโอเวอร์ฮอลในภายหลังอย่างแน่นอนไม่กี่วันต่อมาเลยครับตัวของโอเวอร์ฮอลก็ได้ถูกโปรฮีโร่นั้นบุกเข้าไปโจมตีฐานลับและโอเวอร์ฮอลก็ได้ทำการพ่ายแพ้ให้กับตัวของมิโดริยะนะครับในระหว่างที่โอเวอร์ฮอลนั้นกำลังจะถูกส่งไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลนั่นเองพวกของดาบีนั้นก็เข้ามาโจมตีรถส่งคนไข้นั่นเองครับดาบีนั้นได้มีโอกาสในการเข้าปะทะกับสแนทเล็กน้อยสแนทนั้นได้บอกว่าช่วงนี้เขาพบศพคนโดนเผาตายอยู่บ่อยๆและบอกว่านั่นคงจะเป็นฝีมือของดาบีเป็นแน่แท้ดาบีเองนะครับก็ได้ยอมรับแต่โดยดีแหละครับว่านั่นเป็นฝีมือของเขาดาบีนั้นจึงได้ทำการโจมตีใส่สแนทอีกครั้งหนึ่งแต่สแนทนั้นก็สามารถใช้อัตลักษณ์ทรายนะครับในการป้องกันไฟของดาบีได้แต่การต่อสู้นั้นก็จบลงด้วยการที่สแนทนั้นโดนอัตลักษณ์ของมิสเตอร์คอมเพสไปนั่นเองครับซึ่งในห้วงเวลาต่อมานั่นเองนะครับดาบีนั้นก็ได้รับมอบหมายให้นำโนมุระดับ high-end ของด็อกเรอุจิโกะมาทดสอบความแข็งแกร่งนั่นเองดาบิเนี่ยได้ทำการนำโนมุระดับสูง high end มาทำการต่อสู้กับเอนเดเวอร์พ่อของเขาซึ่งผลการต่อสู้นั้นตัวของเอนเดเวอร์นั้นก็สามารถเอาชนะโนมุระดับ high end ไปได้แบบฉิวเฉียดและในขณะที่เอนเดเวอร์และฮอคนั้นกำลังอยู่ในสภาพบาดเจ็บนั่นเองครับดาบิก็ได้เข้าไปใช้อัตลักษณ์เพลิงของเขาในการล้อมฮีโร่ทั้งสองคนไว้พร้อมกับที่ดาบินั้นจะได้เข้าไปโจมตีใส่เอนเดเวอร์แต่เขานั้นก็กลับถูกฮีโร่คนอื่นๆมาขัดจังหวะไว้ก่อนนั่นเองครับดาบิได้ตะโกนบอกให้เอนเดเวอร์ว่าข้างหน้านั้นตัวของเอนเดเวอร์จะต้องได้เจอกับเขาอีกแน่นอนก่อนที่จะถึงตอนนั้นอย่าเพิ่งรีบตายไปนั่นเองครับรวมไปถึงในครั้งนั้นเองนะครับตัวของดาบินั้นก็ได้พูดชื่อจริงของเอนเดเวอร์นะครับอย่างโทโดโรกิเอนจิออกมาพร้อมกับวาร์ปหนีไปทันทีครับมันจึงทำให้ตัวของเอนเดเวอร์นั้นเกิดความฉงนขึ้นมาเป็นอย่างมากซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยดาบินั้นก็ได้ไปพบกับฮอกโดยที่ฮอกนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากครับในการที่ดาบิเอาโนมุระดับ high end ออกมาทดสอบพลังในเมืองและไม่รักษาแผนเดิมที่วางไว้กับเขานั่นเองซึ่งเรานะก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าตัวของฮอกนั้นได้แฝงเข้าไปสืบเรื่องราวของสมาพันธ์วิลเลนนั่นเองเมื่อดาบิคุยกับฮอกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจึงได้เดินไปยังท่าน้ำแล้วนึกถึงคำพูดของสแนทนะครับที่ให้นึกถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตมันนั้นก็ทำให้ดาบินั้นมีเลือดไหลออกมาจากตาเหมือนกับว่าเขานั้นกำลังจะร้องไห้อยู่ครับแต่ตัวของน้ำตาของเขานั้นมันได้หมดสิ้นไปแล้วเหลือแต่เพียงเลือดที่ไหลออกมาเท่านั้นเองหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ดาบิและพวกเพื่อนๆของเขานั้นได้ทำการต่อสู้กับมาเกียเพื่อจะเอาตัวของมาเกียมาเป็นพวกให้ได้นั่นเองครับแต่การต่อสู้ครั้งนั้นก็ยังไม่ทันจบพวกเขานั้นก็กลับโดนวาร์ปไปยังแหล่งผลิตโนมุของดร.อุจิโกะโดยดร.อุจิโกะนั่นเองนะครับได้บอกว่าถ้าเกิดพวกเขานั้นนะครับทำให้มาเกียเชื่องได้ดร.อุจิโกะนั้นจะมอบพลังให้กับโทมุระนั่นเองไปไปมาๆครับพวกเขานั้นก็กลับถูกวาร์ปไปเพื่อต่อสู้กับมาเกียอีกครั้งแต่ในครั้งนี้ระหว่างที่ต่อสู้อยู่นั้นก็ได้มีโทรศัพท์จากตัวของรีเดสโตนะครับโทรเข้ามาบอกว่าเขานั้นจะจัดการกับพวกสมาพันธ์วิลเลอร์นั่นเองในเหตุการณ์ครั้งนั้นเองครับดาบิก็ได้มีบทบาทในการต่อสู้กับเกเตนครับโดยที่เกเตนนั้นมีอัตลักษณ์ในการสร้างน้ำแข็งและควบคุมน้ำแข็งได้นั่นเองดาบินั้นได้ปล่อยไฟของเขานะครับใส่เกเตนจนน้ำแข็งของเกเตนนั้นละลายไปได้แต่เกเตนนั้นก็มองข้อจำกัดของอัตลักษณ์ดาบิออกและโจมตีเสร็จดาบิด้วยน้ำแข็งเรื่อยๆครับแต่สุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับพวกเขานั้นก็ยังไม่ทันตัดสินแพ้ชนะกันเลยเพราะว่าตัวของโทมุระได้ทำการต่อสู้กับเดสโตรนะครับทำให้เมืองนั้นได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากและในที่สุดตัวของโทมุระนั้นก็สามารถเอาชนะเดสโตรไปได้เดสโตรนั้นจึงได้ยอมให้โทมุระนั้นเป็นหัวหน้าองค์กรและโทมุระนั้นก็ได้ตั้งองค์กรขึ้นมาใหม่นั่นก็คือองค์กรแนวรบปลดแอกพลังพิเศษนั่นเองครับก็เป็นอันจบบทบาทของดาบิในอนิเมะกันแล้วส่วนในมังงะนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องราวของดาบินั้นก็ได้มีการเปิดเผยให้พวกเรานั้นได้รับรู้กันเยอะมากกันเลยทีเดียวและเขาเองนะครับก็ได้มีบทบาทเป็นอย่างมากอีกด้วยอย่างไรก็ตามแล้วนะครับเราก็คาดหวังแหละครับว่าจะได้เห็นดาบิต่อสู้กับคนอื่นๆแบบจริงๆจังๆกันซึ่งเราเองก็ต้องมาลุ้นแหละครับว่าตัวของดาบินั้นจะได้ลงเอยกับเอนเดเวอร์ในมุมมองไหนจะจบดีหรือไม่ดีเรานะก็จะต้องมารอดูกันแหละครับซึ่งยังไงเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาดูหาอ่านมังงะแบบถูกลิขสิทธิ์ของ My Hero นะก็สามารถไปหาซื้อหาอ่านกันได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับที่เรานั้นได้นำมาแปะไว้ให้นะ
What is this, some kind of ice factory around Here? Where's all this coming?
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูความสามารถของดาบิกันบ้างครับความสามารถทางกายภาพของดาบิที่เราได้เห็นกันนั้นก็ยังคงอยู่ในช่วงกลางๆนะครับเพราะว่าดาบินั้นนะครับไม่ได้โชว์พละกำลังทางด้านกายภาพให้เราเห็นมากมายนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับว่าดาบิเนี่ยเขามีอัตลักษณ์ที่เป็นเหมือนเอนเดเวอร์นะแต่ว่าไฟของเขานั้นจะมีสีฟ้าและรุนแรงกว่าพลังงานไฟของเอนเดเวอร์เป็นอย่างมากไฟของเขานะครับสามารถเผาศัตรูให้มอดไหม้ได้ภายในพริบตาแม้แต่มังกรน้ำแข็งขนาดใหญ่ของเกนเตนนั้นก็ละลายไปได้อย่างรวดเร็วครับและเนื่องจากการที่ดาบินั้นเองนะครับมีอัตลักษณ์ที่คล้ายกับพ่อของเขามันจึงทำให้ตัวของดาบินั้นสามารถใช้ท่าได้คล้ายๆกับเอนเดเวอร์ในบางท่าครับเช่น Flash Fire First นั่นเองครับเป็นการเร่งอุณหภูมิของไฟสูงสุดเพื่อที่จะสามารถโจมตีได้ด้วยไฟของเขาที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปรวมไปถึงทำให้เขานั่นเองนะครับสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วได้อีกด้วยท่าถัดไปนะก็คือ Jet Burn ครับเป็นการที่ดาบินั้นสามารถยิงไฟที่มีความร้อนสูงออกไปใส่เป้าหมายได้ครับซึ่งมันนั้นก็เป็นการโจมตีที่ทรงพลังเป็นอย่างมากท่าถัดไปนะก็คือท่า Prominent Burn ครับเป็นการที่ดาบินั้นสามารถปล่อยไฟที่มีความเข้มข้นสูงออกมาจากร่างกายจนทำให้เป้าหมายนั้นกลายเป็นเถ้าถ่านได้กันเลยทีเดียวซึ่งดาบินั้นก็เกือบจะใช้ท่านี้ในการต่อสู้กับเอนเดเวอร์กันเลยทีเดียวแหละครับความสามารถของดาบินั้นอาจจะมีมากกว่านี้นะแต่ที่เราเห็นกันในอนิเมะนั้นก็จะมีแต่เพียงการที่เขานั้นปล่อยพลังงานไฟสีน้ำเงินออกมาแต่ก็ไม่ได้พูดชื่อท่าออกมาเพียงเท่านั้นเองครับซึ่งไอ้คำว่าแค่นั้นของเรานั้นมันก็เพียงพอที่จะใช้ฆ่าศัตรูได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียว
伏せろ。ゴミなら。
ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องความสัมพันธ์ของดาบิหรือโทยะกับตัวละครอื่นๆกันบ้างครับคนแรกที่เรานั้นจะต้องพูดถึงเลยนะก็คือคนที่มีผลกระทบต่อโทยะมากที่สุดก็คงจะเป็นเอนเดเวอร์พ่อของเขานั่นเองโดยที่เอนเดเวอร์นั้นคาดหวังในตัวของโทยะตั้งแต่โทยะยังไม่เกิดกันเลยทีเดียวแหละครับว่าอยากให้เขานั้นเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งกว่าออลไมท์ให้ได้จนเมื่อโทยะนั้นเกิดขึ้นมาแล้วเอนเดเวอร์นั้นก็ได้ปลูกฝังความคาดหวังทุกอย่างไปรับความหวังมาเต็มๆจนถอนตัวไม่ได้กันเลยทีเดียวแหละครับและจากการที่ตัวของเขานั่นเองนะครับแม้ว่าเขาเนี่ยจะต้องการความสนใจและความใส่ใจจากพ่อและแม่ของเขาเป็นอย่างมากแต่ตัวของเขานั้นก็กลับไม่ค่อยได้รับมันก็กลับทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นจนเปลี่ยนให้เขานั้นกลายเป็นวายร้ายแนวหน้าของเรื่องกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามแล้วตัวของโทยะนั้นก็ยังคงเคียดแค้นตัวของเอนเดเวอร์ผู้เป็นพ่อของเขาเป็นอย่างมากที่ทำร้ายจิตใจของเขานั่นเองครับคนถัดไปนั่นคือตัวของฮิมุระเรแม่ของเขานั่นเองครับโทยะในช่วงแรกๆนะเขาค่อนข้างมีทัศนคติที่ดีต่อแม่ของตัวเองเป็นอย่างมากแต่ในภายหลังนั่นเองครับที่จิตใจของเขานั้นเริ่มโดนทำร้ายแล้วนั้นเขานั้นก็ได้เริ่มก้าวร้าวใส่แม่ของเขาด้วยการพูดทำร้ายจิตใจของเรกันเลยทีเดียวและในภายหลังเขาถึงขั้นเกือบจะทำร้ายแม่ของตัวเองกันเลยทีเดียวล่ะครับก็นับได้ว่าเป็นผลกระทบทางอารมณ์และจิตใจตั้งแต่เด็กของโทยะกันไปเลยทีเดียวคนถัดไปนะก็คือตัวของฟุยุมิโดยที่โทยะนั้นมักจะชอบเล่าเรื่องความปรารถนาของเขาที่อยากจะเป็นคนที่ตัวของเอนเดเวอร์นั้นยอมรับให้ได้ช่วงแรกๆเนี่ยฟุยุมิก็พอจะเข้าใจ ในตัวของพี่ชายคนนี้ของเธอครับแต่พอหลังๆแล้วเนี่ยตัวของโทยะนั้นก็ได้ไปฝึกจนร่างกายนั้นจะต้องบาดเจ็บกลับมาตัวของฟุยุมินั้นก็ได้เริ่มกังวลและบอกให้ตัวของโทยะนั้นหยุดฝึกจนตัวของโทยะนั่นเองก็ได้เริ่มโกรธน้องสาวของตัวเองและบอกว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของเขานั่นเองครับมาต่อกันอีกคนนะครับนั่นก็คือนัตสึโอะครับนัตสึโอะนั้นเคยเป็นคนที่ตัวของโทยะนั้นไว้ใจที่สุดและเขานั้นก็ชอบไประบายเรื่องที่อึดอัดใจให้กับนัตสึโอะฟังอยู่เป็นประจำเพราะว่าทั้งเขาและนัตสึโอะนั้นก็เหมือนกับเป็นผลงานที่ล้มเหลวของเอนเดเวอร์เหมือนกันครับทำให้เขาทั้งคู่นะค่อนข้างที่จะเข้าใจกันแต่มีอยู่วันหนึ่งครับที่ตัวของโทยะนั้นได้มาคุยกับนัตสึโอะในตอนที่นัตสึโอะนั้นนะครับกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่นัตสึโอะนั้นก็ได้บอกให้โทยะนั้นไปคุยกับฟุยุมิบ้างซึ่งมันนั้นก็กลับทำให้ตัวของโทยะนั้นปวดใจเป็นอย่างมากเพราะเขานั้นคิดว่านัตสึโอะเป็นคนที่เข้าใจเขาที่สุดและมาพูดกับเขาเหมือนกับแนวบอกว่ารำคาญนั่นเองครับมันจึงทำให้ตัวของโทยะนั้นเริ่มผิดหวังในตัวของนัตสึโอะแล้วแหละครับในจังหวะนี้ซึ่งคนสุดท้ายในครอบครัวเองนะครับก็น่าจะเป็นโชโตะแหละครับที่ตัวของโทยะนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะเกลียดชังโชโตะเป็นอย่างมากนะครับเมื่อโชโตะนั้นเกิดขึ้นมามันเหมือนกับเป็นการที่ตัวของโชโตะนั้นได้มาแทนที่ความฝันของเขาจนโทยะนั้นเกือบจะโจมตีใส่โชโตะตอนที่ยังเป็นทารกกันเลยทีเดียวแต่ในภายหลังนั่นเองครับโทยะก็กลับรู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่เขานั้นเคยคิดจะโจมตีใส่โชโตะนั่นเองเรื่องความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนั้นก็น่าจะมีประมาณนี้ครับส่วนพวกเพื่อนๆของเขาในสมาพันธ์วิลเลนนั้นในช่วงแรกๆเขานั้นก็ไม่ค่อยชอบตัวของโทมุระเป็นอย่างมากเขามองว่าตัวของโทมุระนั้นเป็นคนโง่ที่คิดแผนการอะไรแบบตื้นๆแต่เมื่อพอมาหลังๆนั่นเองครับว่าเขาได้เริ่มทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยมันจึงเกิดความสัมพันธ์อันดีขึ้นมาตามลำดับรวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆในสมาพันธ์วิลเลนอีกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตัวของทไวส์โทกะสปินเนอร์หรือมิสเตอร์คอมเพสโทยะนะก็ค่อนข้างเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับพวกพ้องไม่น้อยกันไปเลยทีเดียวถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ค่อยแสดงออกก็ตามทีครับซึ่งคนที่น่าจะพอมีความสัมพันธ์กับโทยะในเรื่องก็น่าจะมีประมาณนี้กันแล้วล่ะครับ
悲しいな、轟焦凍。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องราวลับๆที่รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ของดาบิหรือโทยะกันครับข้อแรกความหมายแฝงของคำว่าโทยะนั้นมีความหมายว่าเผาศพนั่นเองครับข้อที่2ดาบินั้นเป็นคนที่ถนัดซ้ายข้อที่3ดาบินั้นไม่สามารถร้องไห้ได้นะครับเนื่องจากต่อมน้ำตาของเขาถูกไฟไหม้ไปนั่นเองครับข้อที่4ถ้าย้อนกลับไปดูอนิเมะ My Hero Academia ดีๆแล้วจะพบกับคำใบ้มากมายที่บ่งบอกว่าดาบินั่นเองนะครับคือโทยะหรือลูกของเอนเดเวอร์นั่นเองครับเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของโทโดโรกิโทยะนะครับหรือดาบิที่เรานั้นได้มารวบรวมให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวรวมไปถึงบทบาทของดาบินะครับที่เราได้รวบรวมมาก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับเพราะในมังงะนั้นยังมีเรื่องราวของเขานั้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยยังไงเนี่ยหากมีการอัปเดตข้อมูลยังไงทางเรานั้นจะได้ทำการรวบรวมข้อมูลมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะและถ้าเกิดข้อมูลตรงนี้นะครับมีข้อผิดพลาดประการใดหรือผมพูดติดขัดอะไรยังไงไปเนี่ยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาไว้ณที่นี้อีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า See you again later สวัสดีครับ